พิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูลตามที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานในมูลนิธิคุณพุ่ม ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ประทานทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม และสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการ ซึ่งมีฐานะยากจน และขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพ และได้รับการศึกษาให้ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิคุณพุ่มได้จัดสรรทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนพิการ ซึ่งมีครอบครัวยากจนและขาดโอกาสทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสาม ทุน โดยจังหวัดสตูลได้รับทุนจัดสรรตามเกณฑ์ จำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมูลนิธิคุณพุ่มได้มอบหมายให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสตูล เป็นผู้ประสานดำเนินการมอบทุนการศึกษา โดยนายศักรากปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีและเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนการศึกษา โดยนายกฤษดาแก้วประดับ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสตูล เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางสาวยุพาอาดัม ผู้ปกครอง เด็กหญิงอัสมีนาริติโก เป็นตัวแทนผู้ปกครอง กล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทันตแพทย์หญิงสุกีรติกปิลการ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู และบุคลากร เข้าร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้โดยมีนางจารุณีเดนจิ ผู้รับผิดชอบโครงการ ชี้แจงแนวทางการใช้จ่ายเงิน ทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อให้การใช้จ่ายเงินเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาศักยภาพผู้พิการมากที่สุด
สวัสดีค่ะอ่าแม่ชื่อนางสาวรสนาสารังค่ะ เป็น ผู้ปกครองของน้องปูชากิราสารังค่ะ อายุ สามปีสิบเดือนค่ะ น้องนั้นมีความบกพร่องทางด้านร่างกายอะค่ะ ในการเคลื่อนไหวอะค่ะ อ่า สังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสตูล หน่วยบริการ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลค่ะ
สุดค่ะ
อ่าภาระที่หนักที่สุดสำหรับแม่เลยนะคะ ก็คือเรื่องอาหารนะคะ ก็คือเรื่องของนม เพราะว่าทานนมเกี่ยวกับทางการแพทย์ทั้งสองคนเลย ซึ่งอ่าราคาของนมมันเหมือนกับของกูชากิด้ากระป๋องละสองร้อยแปดสิบบาท ของคนโตก็ อ่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยสามสิบนะคะ หรือบางร้านก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะ ก็และก็เอ่ออุปอ่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกสิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาย เอ็น จี สายเอ่อเครื่องดูดเอ่อ ที่จุกดูดเสมหะแล้วก็สายให้ให้อาหารไม่ต้องซื้อทั้งหมดเลยค่ะแพมเพิร์สแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยาเวลาเขาไม่สบายอะค่ะ นั่นคือภาระค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนหนักที่สุดเพราะว่าสองคนเลย
ค่ะ หนักจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณแม่ได้อย่างไรบ้าง
<laughs> อ๋ออ่าก็ก็พอรู้ว่าน้องได้นะคะคุณแม่ก็ดีใจอะค่ะ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะเลยอะค่ะ ก็คือ อืมก็คือได้ประมาณหนึ่งเดือนก็ว่าได้อะค่ะ ก็คือได้ได้แม่ส่วนใหญ่แม่ก็จะซื้อนมให้กับน้องก่อนนะคะส่วนนมแล้วก็แพมเพิร์สแบบเนี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นก็เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนออกซิเจน ไม่ว่าจะเป็นสายอ่าที่ดูดเสมหะสายให้อาหารนมอะค่ะ
ค่ะตัวมากน้อยแค่ไหนคะ
อืมอ่าตั้งฝันเอาเป็นกำลังใจให้ได้มากเลยค่ะแม่ก็ดีใจแรกๆก็คือตอนก่อนเอกสารการสมัครก็ลุ้นอยู่ว่ากูชากิราจะได้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เหมือนกับเป็นออทิสติกใช่ไหมคะเขาอยู่ในแบบผู้พิการแบบนี้ค่ะพอเราลุ้นว่าเขาได้ไหมแต่ว่าอยากขอในใจนั่นคือขอให้ได้อะค่ะพออย่างนั้นก็มาช่วยแบ่งเบาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการดูแลของน้องอะค่ะได้ส่วนหนึ่ง ค่ะสุดท้ายนี้แม่ก็ขอขอบคุณมูลนิธิคุณพุ่มที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ แม่ก็จะนำทุนที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ